วิชาสายดำที่ทำให้เขาโหยหาคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีครับ ผมครูร็อป สอนจิตวิทยาความรักสายดำ ก่อนที่จะไปรู้เทคนิคนะครับ วิธีการที่จะทำให้เขาโหยหาคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คือการที่เรานะครับจะต้องลงไปฝังในจิตใต้สำนึกของเขานะครับ เทคนิคนะครับก็คือให้เราขายฝันให้ลงไปในจิตใต้สำนึกของเขา การขายฝันนะครับ เราจะต้องทำในช่วงที่จิตใต้สำนึกเขาเปิดนะครับ จิตใต้สำนึกเขาจะเปิดมากที่สุดนะครับ คือช่วงเวลานะครับ สามสิบ นาทีก่อนที่เขาจะนอน ดังนั้นนะครับ วิธีการก็คือให้เราดูนะครับว่าเขาชอบอะไร เช่นถ้าเขาชอบรถ บี เอ็ม นะครับ ก็ให้เรานะครับพูดกับเขาว่าเนี่ยพี่ถ้าเกิดหนูได้ไปนั่งรถ บี เอ็ม ไปเที่ยวเชียงใหม่กับพี่เนี่ยมันคงฟินมากเลย หรือ เนี่ยพี่ถ้าเกิดหนูได้นั่งรถ บี เอ็ม ไปเที่ยวกับพี่ที่ภูเก็ตนะมันคงสนุกมาก ทำแบบนี้นะครับซ้ำๆย้ำๆไปนะครับซ้ำๆย้ำๆไปเกิน ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับเกิน เก้าสิบ ครั้งนะครับแล้วคราวนี้นะครับทุกครั้งที่เขาดูเกี่ยวกับเรื่องรถ บี เอ็ม เพราะเป็นสิ่งที่เขาชอบอยู่แล้วเขาก็จะดูบ่อยๆนะครับพอเขาเห็นรถ บี เอ็ม ขับรถไปเห็นรถ บี เอ็ม เขาก็จะนึกถึงหน้าคุณ หรือเวลาเขาดูในเว็บนะครับเขาดูเรื่องรถ บี เอ็ม นะครับเขาก็จะคิดถึงหน้าคุณ เพราะว่าเราได้ไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเขาแล้วนะครับทุกครั้งที่เขาเห็นรถ บี เอ็ม มันก็จะลิงก์ก็จะเชื่อมโยงหน้าของคุณในความคิดของเขา เขาก็จะรู้สึกโหยหาเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมนะครับครูแนะนำมาลงคลาส Dark Game นะครับเป็นจิตวิทยาสายดำนะครับที่จะทำให้เขาเสพติดคุณไปตลอดชีวิตนะครับเมื่อไหร่ที่เขาขาดคุณนะครับเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมว เมื่อไหร่ที่เขาขาดคุณนะครับเขาจะเป็นโรคซึมเศร้า เมื่อไหร่ที่เขาขาดคุณนะครับเขาจะคิดฆ่าตัวตาย วันนี้อย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งนะครับถ้าเขาไปเจอคนที่ถูกใจกว่า คุณจะไม่ได้เห็นหน้าเขาไปตลอดชีวิต ใครสนใจนะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูนะครับ หรือทักมาทางข้อความ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ